ใจช่วยกับทั้งสองโค้ชกับลีลาการใบ้คำทายเพลง
เริ่มฮะ
นักร้องผู้หญิงที่มีรอยสัก แล้วก็ร้องเพลงมาจากเวทีเดียวกันกับ แต่เขาโตกว่า
ชื่อเพลงนะ
ใช่ชื่อเพลง
ดวงใจครับ
ถูกต้องครับอ่าได้ไปหนึ่งแล้ว เริ่มครับ
นี่เลยจอมยุทธจอมยุทธ เป่าหยังเป่าหยังนี่เป่าหยังนี่เป่าหยังนี่
ไอ้ไหมครับไอ้ไหม
เออนั่นแหละเพลงหยังเป่าหยังนี่
จากแมนชั่น
ถูกครับโอ้โห
และเริ่มการพิชิตแต้มแรกในโจทย์ battle ระหว่างบ๋อมบอมบี้และลีโออธิป
เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที
ต่อด้วยบทเพลงส่งต่อความรู้สึกดีๆในโจทย์ลูกทุ่งให้กำลังใจ
เดินเข้าบ้าน ต้องการเห็นรอยยิ้มเจ้า นั่งเคียงกินข้าว